โรเบิร์ตผจญภัยตอนที่ 11 จุดจบของนักผจญภัย ลมพัดกระหน่ำทั่วสนามรบขณะที่วงแหวนเวทมนต์ใต้เท้าของโรเบิร์ตเปล่งแสงสว่างเจิดจ้าเซลีนากรีดร้องเตือนเขาขณะที่บรรทาซาอสูรแห่งรัตติกาลตะโกนคำรามสะท้อนก้องไปทั่วฟากฟ้าร่างมหึมาของมันแผ่เงาทมิฬปุทกสิ่งเสียงโซ่ตรวนที่เคยพันธนาการมันไว้กำลังแตกร้าวทีละเส้น โรเบิร์ตเจ้าต้องใช้พลังแห่งจันทรานี่คือโอกาสสุดท้ายของเราเซลีน่าร้องบอก โรเบิร์ตยกมือขึ้นเหนือศีรษะดวงจันทร์สีเงินส่องสว่างมากขึ้นเรื่อยๆตราสัญลักษณ์แห่งจันทราบนฝ่ามือของเขากำลังเรืองแสง เขารู้ดีว่าพลังนี้สามารถผนึกบรรทาซาได้แต่พลังของเขาไม่เพียงพอ บรรทาซาพุ่งเข้าหาเขาอย่างบ้าคลั่งหอกแห่งความมืดของมันแหวกอากาศด้วยเสียงคำรามโรเบิร์ตกระโดดหลบแทบไม่ทันเขารู้ว่าเวลาของเขากำลังหมดลง การตัดสินใจครั้งสุดท้าย โรเบิร์ตเหลือบมองไปที่เซลีนาและกระรอกคู่หูพวกเขาต่อสู้เคียงข้างกันมาตลอดเขาไม่สามารถปล่อยให้โลกนี้ถูกทำลายได้แต่เขาก็รู้ว่าตราผนึกจันทราไม่สามารถทำงานได้เต็มที่เว้นเสียแต่ว่าผู้ครอบครองมันจะเสียสละพลังเวททั้งหมดของตนเอง ถ้านี่เป็นวิธีเดียวเขาพึมพำกับตัวเองและยกมือขึ้นพร้อมกับร่ายมนต์สุดท้าย ข้าขอสละพลังเวททั้งหมดเพื่อผนึกเจ้าไว้ตลอดกาล ทันใดนั้นแสงสว่างเจิดจ้าพวยพุ่งพุ่งจากร่างของโรเบิร์ตสายลมหมุนวนรอบตัวเขาพลังแห่งจันทรากระจายออกไปเป็นวงกว้างบรรทสากรีดร้องด้วยความโกรธเกรี้ยวขณะที่เงาของมันถูกตรึงกลับเข้าไปในรอยแยกมิติเสียงโซ่ตรวนพันธนาการมันอีกครั้งจนแน่นสนิทประตูมิติที่เปิดออกค่อยๆปิดลงช้าๆจนหายไปในที่สุด พลังเวททั้งหมดของโรเบิร์ตสลายไปพร้อมกับพิธีผนึกร่างของเขาทรุดลงกับพื้นหายใจหนักและอ่อนล้าเหมือนถูกดูดพลังไปจนหมดสิ้น บทสรุปของผู้กล้า เมื่อโรเบิร์ตลืมตาขึ้นอีกครั้งเขารู้ทันทีว่าพลังเวทของเขาหายไปตลอดกาล โรเบิร์ตเซลีน่าก้มลงข้างๆเขาเจ้าทำสำเร็จแล้วแต่พลังเวทของเจ้า โรเบิร์ตยิ้มจางๆข้าอาจไม่มีเวทมนต์อีกต่อไปแต่ข้าก็ยังมีหัวใจของนักผจญภัย กระรอกคู่หูปีนขึ้นมาบนไหล่ของเขาแล้วเราจะไปไหนต่อดีมันถาม โรเบิร์ตเงยหน้ามองฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่ดาวเขาหัวเราะเบาๆก่อนจะกล่าวว่าออกเดินทางกันต่อเถอะโลกนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้เราค้นหา และด้วยคำพูดนั้นโรเบิร์ตผู้ที่เคยเป็นนักเวทมหาอำนาจบัดนี้กลายเป็นเพียงนักผจญภัยธรรมดาแต่ชื่อของเขาจะถูกเล่าขานไปชั่วนิรันดร์ในฐานะวีรบุรุษผู้กล้าหาญผู้ยอมเสียสละพลังเวทของตนเองเพื่อปกป้องโลก ส่องแสงแวววาว N